อันนี้มันนกแล้วค่ะเนี่ยมันนกซื้อมาแต่งแต่อยู่ราศี เขาขายมัดละห้าสิบบาทสองมัดนี่เก้าสิบบาทเลยซื้อมาสี่มัดไม่ค่าลดให้เหลือร้อยเจ็ดสิบบาทเนี่ยสิมาล้างแล้วก็นึ่งไว้ หายากเลยค่ะมันนกเนี่ย เดี๋ยวสินึ่งกินแซ่บๆเดี๋ยวล้างไว้ก่อน แล้วก็ล้างทำความสะอาดเอาดินออกก่อนที่สิไปนึ่ง นี่ล้างก็ต้องค่อยๆล้าง เพราะว่าถ้าจับแห้งนี่มันสิหัก หัก หักเป็นท่อนเป็นท่อนเดี๋ยวมันสิบ่แซ่บ นี่ตัวล้างแล้ว ได้สามอัน อันนี้คือมันนกที่ล้างแล้วเนี่ยเนี่ยเป็นจังไดเอาเฮีย ซื้อมาร้อยเจ็ดสิบบาทได้หลายบ่เนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปหนึ่งแล้วเด้อจ้า รอติดตามเนาะจ้า เตรียมใส่หม้อไปไปหนึ่ง ต้องหนึ่งก้อนนะจ้าบ่หนึ่งกระต้ม ค่อยสิกินได้ มันสิกินเลยบ่ได้ ต้องเฮ็ดให้มันสุกก่อน
ล่างแล้วบ่ลูกแล้วบ่ทันทีแล้ว
ไปหนึ่งจักสามสิบนาที ได้แล้ว มันยาวหักเครื่อง นี่สั่นๆเดี๋ยวมันหล่นหม้อ มาใส่หม้อหนึ่ง แล้วฝาปิด รอสามสิบนาทีมาดูผลงานเรียบร้อยจ้ะ นี่อันนี้หนึ่งหนึ่งสามสิบนาทีแล้วเนี่ยมาเบิ่งก็ เริ่มสิสุกแล้วเริ่มเริ่มสิแตกแล้วจ้ะ ต่อไปก็กินได้เลย ลงมือใด